อ่ะมากันที่อีกหนึ่งคนต้องบอกว่าเจอในงานเดียวกันเนี่ยต้องเรียกว่าเป็น ว่าที่เจ้าบ่าวนะฮะสำหรับผู้ประกาศข่าวของเรา ‘แคน อติรุจ’ นะฮะที่ได้ออกมาเปิดใจนะฮะหลังจากที่เขาทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวหมอใบชาเนี่ยแหละขอแต่งงานไปเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังจากเขาคบหาดูใจกันมา 4 ปีด้วยนะฮะซึ่งแคนก็ออกงานก็ได้ให้สัมภาษณ์ด้วยนะฮะ
ใช่เจ้าตัวก็เปิดใจบอกว่ารู้สึกพร้อมมาสักพักแล้วล่ะแต่แค่รอให้แฟนเนี่ยเรียนจบเฉพาะทางด้านสายตาก่อนเพราะว่าถ้าเกิดไปขอตอนที่เขายังเรียนอยู่ก็กลัวว่าเขาอาจจะกังวลซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาใกล้จะจบแล้วก็เลยคิดว่าน่าจะทำตามแผนได้นะฮะเจ้าตัวของแฟนสาวจากการที่เจอกันอยู่ด้วยกันมาสักพักซึ่งสิ่งที่ไม่ตรงกันเลยก็คือเรื่องของเวลาเพราะว่าแคนเนี่ยต้องตื่นตี 3มาอ่านข่าวตี 5:30ส่วนแฟนเนี่ยบางทีก็อยู่เวรดึกบางครั้งก็ไปเดทกันตอน 7 โมงเช้าก็พยายามหาเวลาอยู่ด้วยกัน
ฮะ เดท 7 โมงเช้า
ก็กินกาแฟไงอาหารเช้าเบรคฟาสต์ไงซึ่งพอมาคบกันจริงๆแค่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน5 นาทีแคนบอกมันก็โอเคแล้วนะฮะเจ้าตัวบอกว่าช่วงแรกๆก็จะมีปัญหาว่าบางทีไลน์ไปทำไมเขาไม่ตอบแต่พอได้เห็นชีวิตเขาจริงๆที่ต้องทำงานตั้งแต่ 7 โมงจนถึง 5 ทุ่มเนี่ยบางวันก็ไม่ได้หยุดเลยไม่ได้กินข้าวไม่ได้เข้าห้องน้ำจนบางทีตัวเองก็จะประท้วงในใจว่าทำไมวงการแพทย์มันโหดขนาดนี้นะแต่พอเริ่มชินก็เริ่มปรับตัวมากขึ้นก็เลยไม่มีปัญหานะครับและเขาเองก็ค่อนข้างเข้าใจซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าหมอเนี่ยไม่ได้มีเวลาอยู่แล้วเขาก็เลยอาจจะหาคนที่ไม่มีเวลาเหมือนกันจะได้เข้าใจตรงกันเพราะถ้าเกิดคนนึงมีเวลาและอีกคนนึงไม่มีเวลาให้มันอาจจะมีปัญหาทะเลาะกันได้นะครับส่วนเรื่องฤกษ์แต่งงานเนี่ยแคนบอกว่าดูไว้ช่วงต้นปีก็ยกหน้าที่ให้กับครอบครัวใบชาไปดูฤกษ์มาให้นะครับก็มีเตรียมงานไว้ประมาณปีหนึ่งเตรียมงานประมาณ1ปีแหละก็น่าจะโอเคแล้วสำหรับระยะเวลาที่เตรียมงานถามว่างานแต่งเนี่ยจะตามใจแฟนหมดทุกอย่างเลยไหมแคนก็บอกว่าจริงๆเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่หรอกแต่กลับเป็นตัวเองนี่แหละที่จะเป็นคนดูให้ว่าจะไปหาชุดเจ้าสาวที่ไหน organize แบบไหนถ่ายสตูดิโอที่ไหนดีส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเองเนี่ยจัดการให้หมดเลยนะฮะอ่ะไปฟังเสียง ‘แคน อติรุจ’ กันหน่อยครับ
รู้สึกว่าพร้อมมาสักพักแล้วนะฮะแต่ว่าเรารอให้ทางแฟนเขาเรียนจบเฉพาะทาง เพราะว่าคือเขาเนี่ยจบหมอแล้วก็ต่อเฉพาะทางด้านตานะครับ ก็เลยกล่าวว่า ถ้าเกิดขอตอนที่เรียนอยู่อย่างเงี้ยกลัวว่ากังวลช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงเวลาที่เดี๋ยวใกล้จะจบแล้ว ก็เลยกล่าวว่าน่าจะตามแผนได้ก็เลยขอเลย
ผู้ประกาศกับหมอมันไปด้วยกันได้หรอเพราะต่างคนต่างเวลามันคนละไทม์ไลน์เลยนะ
อันนี้คิดหนักเหมือนกันนะเพราะว่าคือเวลาเราก็ค่อนข้าง fix เราอ่านข่าวตี 5:30นะฮะก็คือต้องตื่นประมาณตี 3แล้วบางทีแฟนอยู่เวรก็ดึก บางทีมันมีบางครั้งที่เราต้องไปแบบเดทกันตอน7 โมงเงี้ย
ไปอะไรเด็กต่อหน้าพระเหรอ
ไปแบบเดทตอน7 โมงเช้า
เด็กต่อหน้าพระใส่บาตรเสร็จแล้วก็กินกาแฟกันเหรอหรือว่า
ประมาณนั้นประมาณนั้น ก็คือพยายามหาเวลาฮะเราว่าจริงๆแล้วเนี่ย พอคบกันจริงๆเนี่ยก็คิดว่าเวลามันหากันได้ แค่หาช่วงบางที5 นาทีมันก็โอเค ถ้าเกิดเวลามันคุณภาพเนี่ยมันก็ใช้ได้ เราคิดว่าประมาณนั้น
มันมีปัญหามันเป็นเรื่องเวลาเพราะว่าด้วยความที่แต่ละคนมัน รู้มันไม่ตรงกัน
จริง ๆ มีช่วงแรกๆครับ ช่วงแรก ๆ ที่เรารู้สึกว่า ตอนที่ทักไลน์ไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ตอบเลยเราก็ไม่เข้าใจ เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไม่ตอบวะคนเรามันต้องมีเวลาตอบสิแต่ว่าพอเราเคยได้ไปดูชีวิตเขาจริงๆเนี่ยคือ มันตั้งแต่ประมาณ7 โมงถึง5 ทุ่มมันมีบางครั้งที่ไม่หยุดเลย ใช่ไม่ได้กินข้าวไม่ได้เข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะประท้วงในใจว่าทำไมวงการแพทย์เป็นอย่างนี้แต่ว่าพอเห็นชีวิตเขาปุ๊บเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรางี่เง่าไม่ได้หลังจากนั้นพอมันเริ่มชินเริ่มปรับตัวมากขึ้นก็เลยแบบไม่มีปัญหาครับอาจจะเป็นเพราะว่าหมอไม่ได้มีเวลาอยู่แล้วเขาก็เลยอาจจะต้องหาคนที่ไม่มีเวลาเหมือนกันมั้งจะได้เข้าใจกัน เพราะบางทีถ้าเกิดคนนึงมีเวลาอีกคนไม่มีเวลาฮะมันก็จะ อาจจะมีปัญหาทะเลาะกันคนนึงอาจจะงี่เง่าแต่พอมันไม่มีทั้งคู่เนี่ยมันก็เลยแบบไม่มีปัญหา
อะไรที่โดนใจเรา
อ๋อข้อแรกน่ารักมากครับน่ารักแล้วเราก็เป็นคนอวยแฟนตลอดเวลา เจอทุกวันก็จะบอกว่าอุ๊ยสวยจังเลยอะไรฮะอะไรนะ
น้องฉีดยา
<laughs> ไม่ต้องจริงจัง
พูดจริงจัง
จริงจังจริงจังจริงจังก็คือเรารู้สึกว่าเขาน่ารักแล้วพอรู้จักกันจริงๆก็นิสัยก็เข้ากันได้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยยิ่งน่ารักขึ้นไปอีกก็เลยคิดว่ามั่นใจครับ ชมทุกวันชมทุกวันใช่ เขาน่าจะเคยชิน นะฮะอย่างเจอกันก็แบบว่าอุ้ยวันนี้แบบสวยจังหรือว่า วันนี้แต่งหน้ามานี่นาอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยก็จะ ใช่ปกติเขาไม่ค่อยแต่งฮะก็จะหน้าสดมาบ่อยแล้วก็ยิ่งชมแบบอุ้ยหน้าสดสวยจังอะไรอย่างเงี้ย ก็แหลไปเรื่อยๆไม่แต่พูดจริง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  เกือบดีละ ไม่ก็ชมแหละจริงใจครับ ประมาณนั้น
หลังจากนี้งานแต่งจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไง
คือจริงๆก็ดู plan ไว้แล้วน่าจะเป็นต้นปีหน้าครับต้นปีหน้าครับ จริงๆให้ทางครอบครัวของทางผู้หญิงเข้าไปดูฤกษ์มาเราฤกษ์มาได้ต้นปีหน้าซึ่งเราก็คิดว่าเวลาประมาณ1 ปีมันน่าจะเตรียมงานทุกอย่างได้โอเคเอาจริงๆอ่ะเขาไม่ค่อยได้ดูเรื่องงานเท่าไหร่นะผมนี่แหละ ใช่ใช่ก็เป็นคนดูให้ว่าเราจะเอาร้านชุดเจ้าสาวจากไหน organize ไหนรวมถึงแบบว่าถ่ายสตูดิโอไหน คลิปอะไรต่างๆคือเราจัดการหมดเลย ใช่ใช่ใช่เราก็จะหาร้านให้แล้วก็ให้เขาไปเลือกว่าแบบไหนที่ตรงกับสไตล์ของเขาใช่คือเขาก็มีรูปแบบมาประมาณนึงแล้วเราก็พยายามหา reference ให้ อาจจะเป็นเพราะเราเป็นคนแบบชอบจัดการจัดงานอะไรพวกนี้อยู่แล้วก็เลยแบบว่าเป็นคนจัดการให้ครับ
อย่างคุณแคนเองเป็นคนในวงการนะฮะก็น่าจะรู้รายละเอียดมากกว่าคุณหมอที่แบบเขาจะไม่รู้ว่าต้องสตูดิโอยังไงชุดต้องอะไรยังไงนะฮะแต่ใดๆแล้วก็แสดงความยินดีกับคุณ ‘แคน อติรุจ’ ด้วยนะครับ